ค่ะ แล้วตอนนี้แม่หมิวก็อยู่ที่จ้วดคาเฟ่ที่ขอนแก่นนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะพามาพักผ่อนชิลๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันค่ะ วันนี้มากับพ่อเอนะคะ มีพ่อเอแล้วก็มีลุงเต้นะคะ มีแม่ป่านเนาะ นี่แม่ป่านแล้วก็น้องเก้าเก้านะคะ ส่วนที่นั่งอยู่ข้างหลังนี่คือน้องพีมนะคะ โอเคค่ะ นั่งรอเล่นกับน้องพีม น้องพีมกินอะไรคะ น้องพีมกินมะละกอค่ะ น้องพีมกินมะละกอนะคะ
อาหารปลาหนูแล้วหนูเทลงไปอ่ะ
หรอ อาหารปลาหล่นลงไปหรอคะ ยังไม่หมิวยังไม่เห็นปลาเลย
เดี๋ยวมันจะเรียกแม่บอกว่า แม่ปานบอกว่าเดี๋ยวมันจะเรียกเพื่อนมาเยอะๆ
เดี๋ยวมันจะเรียกเพื่อนมาเยอะๆ โอเค